มาในห้องโถงจ้ะ อายุ 34 ย่าง 35 เกิดพ.ศ. 2533โอ้ประตูใจปิดตกงานออกจากงานมีปัญหาเรื่องงานไหมหรือว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพบางคนก็เป็นจังหวะของการพักฟื้นพักร่างก็ได้บางคนก็กำลังคิดในเรื่องของการอยากจะออกจากงานอยากจะโยกย้ายไม่อยากทำที่นี่แล้วเบื่อจังนะคะส่วนใครหลายๆคนก็อาจจะได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นอย่างเบาๆก็หงุดหงิด นะคะ เนาะประตูเงินเปิดจ้ะ ได้ไพ่พระมาบางคนก็หมดไปกับการทำบุญไหว้พระหมดไปกับญาติพี่น้องแต่บางคนถ้ามีปัญหาเรื่องเงินทองก็ยังพอหยิบยืมได้อยู่สัปดาห์นี้ไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรเสี่ยงๆถ้าจะออกจากงานเพื่อหวังมาลงทุนหรือจะคิดไปหยิบยืมเงินใครเพื่อมาลงทุนคิดให้ดีนะคะประตูรักเปิด ดวงแคล้วคลาดต่อให้ได้ไพ่ไม่ดีในต้นสัปดาห์มีดวงเดินทางโยกย้ายแต่บางคนก็ไม่ย้ายไปไหนแต่เป็นจังหวะของการเปลี่ยนมุมย้ายมุมจัดตรงนู้นจัดตรงนี้ให้ดีขึ้นนะคะเรื่องความสัมพันธ์เรื่องรักถ้ามีปัญหาเรื่องรักซ้อนมามาหายหายรักๆเลิกๆดำเนินไปเรื่อยๆดวงคุณน่ะเหมือนดวงแม่ม่ายเวลาไพ่เดทมาบางทีเป็นเหมือนพ่อม่ายเป็นเหมือนแม่ม่ายไพ่แบบนี้บางทีเราจะอยู่กับคนอื่นยากถ้าเราเอาแต่ใจเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆบางคู่เป็นจังหวะของการปรับตัวแต่หลายๆคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องเรื่องเชื้อชาติศาสนามันมีความไม่เข้าใจกันค่อยๆปรับนะคะโสดจะมีคนวนเข้ามา มีโอกาสเป็นรักต่างวัยมีโอกาสเป็นคนอายุมากกว่าเนาะค่อยๆดูนะ นะคะใครที่กำลังจะเปลี่ยนสินค้าเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนรูปแบบในเรื่องของการทำมาหากินการค้าการขายในนี้มันบอกว่าปรับเปลี่ยนสักหน่อย จะดีขึ้นนะคะที่ผ่านมาจนถึงช่วงนี้เรื่องเงินเรื่องทองบางคนมาเยอะจ่ายเยอะมาหมดมาหมดมาจ่ายมาจ่ายยังหมุนได้อยู่จ้ะถ้าเครียดๆอยู่เนาะนะคะสู้ๆขออย่าให้กลายเป็นขอให้เป็นเงินที่แบบว่าไม่เป็นเงินหมุนสักทีสำหรับใครที่รู้สึกเหนื่อยเรื่องการหมุนเงินมาตลอดนะจ๊ะ ทีก็เหนื่อยเนาะหมุนเงินอะ ไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ม้าในรั้วจากเกิดพ.ศ. 2521อายุ46ย่าง47ตึ้ง ประตูงานเปิดประตูใจเปิดมีความสุขดีกับการทำงานมีคนช่วยเหลือมีคนห้อมล้อมบางคนก็เจอเพื่อนเก่า แฟนเก่าบรรยากาศเก่าๆมีความสุขจ้ะ6 7 8เนี่ยเนาะนะคะประตูเงินเปิดเปิดไปกับอะไรนะคะเปิดไปกับเงินอนาคตเปิดไปกับการอยากจะซื้อนู่นอยากจะซื้อนี่ช่วงนี้จะมีคนมา พูดดีปากดีสร้างไอเดียพูดโม้มโนไปนู่นไปนี่แต่ไม่รู้ว่าเขาทำได้จริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้ามีใครเข้ามาในลักษณะนี้อย่าไปหลงเชื่อเขาทั้งหมดนะฟังหูไว้หูเนาะ ประตูรักเปิดสัปดาห์นี้คุณจะได้รับข่าวดี ข่าวดีเรื่องงานข่าวดีที่คุณรอคอยเนาะได้รับข่าวดี จะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรงกระชุ่มกระชวยบางทีก็ลูกเต้าทำให้ชื่นใจบางทีก็แฟนทำให้หัวใจฟูอีกครั้ง ถ้าโสดมีโอกาสพบรักนะจ๊ะ ว่ากันไปตามนั้นแต่ถ้าคิดโหยหารักเก่าบางทีรักเก่าอาจจะวนกลับเข้ามาก็ได้สัปดาห์นี้ดีจ้ะคิดอะไรทำอะไรตั้งใจทำเลยเนาะบางคนเนี่ยมีคนมาพูดมาสร้างไอเดียมาพูดนู่นพูดนี่ไอ้คนพูดอ่ะไม่ทำแต่บางทีคนทำเป็นเราแล้วได้เงินด้วย นะคะแต่ต้องศึกษาให้ดีด้วยเนาะ คิดเร็วทำเร็วมันอาจจะไม่ดีเสมอไป แต่คิดเร็วแล้วทำด้วย แต่ต้องวิเคราะห์ให้ดีเนี่ยอันนี้ดีเนาะ ห้ามเบื่อห้ามเลิกทำเร็วนะจ๊ะอ่ะก่อน ม้าเดินถนนจ้ะเกิดพ.ศ. 2509อายุ58ย่าง59เอ๊ะปากซิดๆไหม ประตูงานปิดทะเลาะขัดแย้งปวดหัวบางคนปวดฟัน <laughs> อย่าทะเลาะอะไรกับใครนะหงุดหงิดวุ่นวายนิดนึงเรื่องงานเรื่องการเรื่องจิตใจเราด้วยนะคะ ประตูเงินเปิดไหมก็เปิดแต่ก็มีจุดรั่วไหลมีเหตุให้ต้องจ่ายบางคนเงินมาแป๊บเดียวเดี๋ยวเดียวไม่รู้ที่ไปเที่ยวไหนแต่บางคนก็กำลังคิดที่จะเอาเงินไปลงทุนไปซื้อไปจ่ายอะไรดีเก็บได้เก็บก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนในการจ่ายนะจ๊ะมีดวงเดินทางนะตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ประตูรักก็เปิดแบบไม่ค่อยโอเคอะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีฟิลแบบระแวงระแวงไม่ค่อยโอเคเป็นไพ่ดาบหมดเลย เวลาไพ่ดาบมาเนี่ยบางทีต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะ มีโอกาสถูกหลอกถูกเอาเปรียบ มีโอกาสที่จะทะเลาะกับชาวบ้าน ไพ่ไม่ดีมาแบบนี้เนี่ยบางทีเราเป็นเจ้าของดวงเราฟังแล้วเราก็อึดอัดเนาะอย่าคิดมากในนี้มันบอกว่ามันเป็นการเตือน ถ้าเตือนแล้วเราระวังเราใจเย็นเราไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ก็โอเค นะคะคนมีคู่อยู่แล้วจะระแวงกันจะไม่มั่นใจกันแล้วบางทีช่วงนี้คุณก็พูดแรงพูดร้ายด้วยบางทีเอาเรื่องของคนอื่นมาชวนทะเลาะ นะคะ เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีคนช่วยเหลือ ถ้าไม่ใจร้อน ถ้าไม่อ้างชื่อใคร ถ้าไม่ปากไวโอเค ความรักถ้าไม่ดีพักไว้ก่อนมีโอกาสที่จะเจอแฟนชาวบ้านมาชอบหรือคุณแอบแฟนไปมีชาวบ้านไหม ระวังจะมีปัญหาตีกันนะ ตีกันด้วยคำพูดตีกันจริงๆก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันเนาะระวังเงินหายของหายสัปดาห์นี้ มันเป็นคำเตือนอะบางทีถ้าชีวิตเราดีอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรระวังเงินหายของหายระวังคนหลอกระวังเจอของย้อมแมวนะจะทำอะไรก็ต้องระวังตามนั้นรวมๆก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกนะคะเพียงแต่เขากำลังเตือนว่าอาจจะมีเรื่องต้องระวังมีจุดที่ต้องแก้ไขนะจ๊ะสัปดาห์นี้เนาะ อ่ะ ม้าในสนามรบจ้ะเกิดพ.ศ. 2545 อายุ 22 ย่าง 23เขาถ่ายจริงจังเหลือเกินนะคะประตูงานเปิดสู่ชีวิตใหม่สังคมใหม่เปลี่ยนแผนกเปลี่ยนงานเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะบางคนก็ได้หัวหน้าใหม่บางคนก็ที่บ้านทำธุรกิจเปิดตัวนู่นนี่นั่นให้ทำอะไรด้วยกันบางคนก็ชุมนุมเพื่อนฝูงประตูเงินเปิดคนค้าขายก็ต้องขยันคนโฟกัสที่จะทำอะไรสักอย่างในช่วงนี้เป็นจังหวะของการลุยในนี้มันบอกเลยนะว่ามีคน support ช่วยเหลือนะ ประตูรักก็เปิดแต่ว่าสัปดาห์นี้จะพูดกันไม่ค่อยหวานพูดกันไม่ค่อยเพราะจะกับเพื่อนกับแฟนหรือกับคนที่บ้านก็ได้สัปดาห์นี้ให้ลุยในเรื่องของงานกับเรื่องของเงินจ้ะเป็นจังหวะที่ดีเนาะส่วนความรักถ้าไม่ค่อยดีก็ต้องถนอมน้ำใจกันสักนิดนึงโสดจะมีคนเข้ามาให้เลือกคนเก่าคนใหม่ นะคะเราจะเลือกอะไรบางทีก็จะระหว่างงานกับความรักไม่รู้จะเลือกอะไรนะคะเอาเรื่องงานก่อนก็ได้เนาะเรื่องรักเอาไว้ที่หลัง นะคะอ่ะครบจ้ะ สุขภาพระวังระบบทางเดินหายใจ เป็นหวัดคัดจมูกนะคะ เนาะตั้งใจทำงานจ้ะในนี้มันบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของงานเรื่องของการเรียนเรื่องของการทำกิจกรรมอะไรก็ตามก็ถือว่าดีเนาะ ส่วนใครไม่ดีก็ปล่อยเข้าไปเถอะอ่ะครบแล้วเนาะ ครบแล้วใช่ไหม อุ้ยฝนจะตกอีกแล้ว นะคะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้นะคะ โทนเขียว โทนเขียวโทนน้ำเงินฟ้าก็ได้การทำบุญเสริมดวงเอาไพ่พระกับไพ่เทวดานั่นแหละทำบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรของเราเนาะทำบุญช่วยเหลือคนที่มีปัญหาประสบอุทกภัยช่วยเหลือ ประเทศชาติบ้านเราเนี่ยแหละอะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วยทำไปทำตามกำลังของเราในช่วงนี้นะคะเนาะได้หมดในนี้มันบอกว่าทำอะไรได้ตามนั้น ช่วงนี้จะมีความรู้สึกเดี๋ยวบุญเดี๋ยวบาปเข้ามาด้วยนะดวงคุณนะคะ1 7 6สื่อมาจากความฝันถ้าฝันแม่นก็มีลุ้นมากเป็นพิเศษจ้ะ